ครับสวัสดีครับพี่น้องส่องบ่าวเบี้ยวแล้วครับพี่น้องวันนี้บ่าวเบี้ยวมาตัดหญ้าซอยครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับบ่าวเบี้ยวครับรถที่มากมากครับพี่น้อง วันนี้จะบ่าวเบี้ยวตัดหญ้าให้งัวซอยครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง <laughs> เอาเบี้ยวรถมาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวบอกว่าบ่าวเบี้ยวตัดหญ้าครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาแล้วครับบ่าวเบี้ยวมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ต้ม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 มาแล้วพี่น้อง ครับ ครับพี่น้องบ่าวเบี้ยวตัดหญ้าแล้วครับพี่น้อง <laughs> วันนี้มาตัดหญ้าซอยพ่อครับตัดหญ้าให้งัวครับ <laughs> ครับ หญ้าห้ามไปให้งัวครับ บ่าวเบี้ยวมาให้บ่าวเบี้ยวมาตัดหญ้าซอยครับมื้อนี้พี่น้อง บ่รู้ว่าตัดหญ้าเป็นบ่เนาะบ่าวเบี้ยวเนาะ พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะตัดให้บ่าวเบี้ยวแบกกันพี่น้อง
ครับพี่น้อง พอดีพ่อนั้นเฝ้าไปปล่อยงวนนะครับก็เลยว่า ให้พ่อตัดก้อนเนาะครับ <laughs> เดี๋ยวว่าไปเก็บอันหญ้าที่หลังนะครับ พอดีพ่อตัดเร็วนะครับ บ่าวเบี้ยวบ่ค่อยคล่องปานใดครับ <laughs> แต่บ่าวเบี้ยวเป็นคนนั้นหาเก็บหญ้าเนาะครับพี่น้อง
ครับพี่น้องบ่าวเบี้ยวหอบให้บัดครับพี่น้อง <laughs> เอาตัดแล้วให้บ่าวเบี้ยวหอบแบกใส่รถอีม็อกให้ครับ
ตัดเรียบร้อยแล้วครับบ่าวเบี้ยวคนใส่รถไปนะครับ
นะครับ เพิ่นมาแบกซอยมือเพิ่นมาแบกหญ้าซอยครับ <laughs> พอแบกผู้เดียวบ่ไหว <laughs> ครับไปใส่อีม็อกเลย แล้วครับม็อกเขาก็จอดอยู่แล้ว <laughs> อยู่ไปเลย เออ ครับได้ตัวซอยครับมื้อนี้ได้ได้ตัวซอยพี่น้อง
ไปพอครับ ตัดหญ้าไปแห่งวัดแล้วครับ
นี่แหละครับลัดน้ำของหน้าแหละครับพี่น้อง
บรรยากาศน้ำเช้านะว่า
ลัดน้ำพนาเขาหน้าปังมันพี่น้อง เขาเพิ่นก็เริ่มถอกแล้วครับ
โอ้ของงามดีนะพี่
ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวหอบหอบหอบใส่เลย ใส่หอบเดียวหมดเลยหั่น <laughs> มันใส่งานบ่าวเบี้ยวหนักๆแน่จักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นค่าไปหาหน่อไม้หาหอยเพิ่นบ่ มื้อนี้บ่ไปครับพี่น้องให้ตัดหญ้าใส่พอเลย <laughs> มื้อนี้ตัดหญ้าให้งัวกันครับ แล้วเราจะได้พาลงไป ตั้งเครื่องครับตั้งเครื่องสูบน้ำที่เขาหน้าหน้าลุ่มให้ครับพี่น้อง <laughs> จะได้ใส่เพิ่นแล้วครับไปอีกครับให้เพิ่นเฮ็ดซอยอีกครับ ครับให้เพิ่นแบกกันครับ ครับก็จะเบิดแล้วครับก็จะไปตัดหมองไม้ย้ายหมองไปเรื่อยครับ <laughs> เดี๋ยวหอบหมองนี้แล้วก็ย้ายไปตัดหมองไม้ครับ เต็มมีมัก หมดแล้วครับก็จะอิ่มงัว
เดี๋ยวมึงบอกคุณหมอพ่อ
ไปแบกเลยเต็มมักเลย <laughs> บ่เต็มงัวบ่อิ่มแล้ว
ลองนี่ครับ
ครับนี่กล่องนะครับ บ่ได้ก็ย้ายไปตัดทั้งหน้า ตัดไปเลยใส่มักไปเลยครับ เต็มแล้วก็มาเทงัวครับ ครับบ่าวเบี้ยวแบกขึ้นไปแล้วครับบ้าน แบกใส่หมอกแล้วครับ เลยไปเลย อึ๊บโอ้ตกตะลุบครับ โยนขึ้นเลย โอเค
ครับพี่น้องพ่อกำลังมาครับ พ่อไว้พาไปตัดต่อนะครับจนกว่าเต็มรถอีมอกนะครับ งัวเพิ่นยังค่อยจะอิ่มพอดีนะครับ ไปครับ ไปครับพี่น้อง หารอตัดหญ้าครับ <laughs> มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกใส่พ่อนะครับ ตัดหญ้าให้งัวใส่พ่อ เพราะช่วงนี้พื้นที่ให้งัวก็บ่ค่อยมีนะครับ ก็ต้องได้ตัดหญ้าให้เพิ่นนำนะครับ โอ้ไปครับ ครับพี่น้อง พ่อก็มาตัดพริกแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พ่อตัดไปก่อนนะครับแล้วก็บ่าวเบี้ยวก็จะเก็บไปน้ำมัน รถนะครับ พอตัดเสร็จแล้วบ่าวเบี้ยวก็จะเป็นคนเก็บนะครับเก็บขึ้นรถ ไถนะครับรถอีมอกนะครับ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา ยามมื้อเช้านะครับ เมื่อคืนฝนตกครับพี่น้องโอ้มงมานี่ครับน้ำ ไหลสดๆเลย นะครับ เขาก็เขียวดีขนาดครับเขากำลังงามเลย ได้น้ำ น้ำฝนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับนี่ครับไอ้เพิ่นก็อยู่ให้อยู่นะนะครับสวัสดีครับ <laughs> ครับเพิ่นเฮ็ดเตียงนั่งนะครับพี่น้อง
กำลังเฮ็ดหม้องนั่ง
นี่แหละครับไอ้เพิ่นก็ใส่ชีวิตอยู่ ให้อยู่นะนะครับ อันนี้เฮ็ดหยังกินนะครับหนึ่งเขาบ่
เออหนึ่งเขา
นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็นึ่งเขาแบบ
ของว่า
อยู่ให้อยู่นะเฮานะครับนึ่งแบบบ้านๆเฮาเลย แล้วก็ริมมันเถียงนาเพิ่นก็จะมีน้ำสานะครับโอ้บรรยากาศดี เลี้ยงปลาพร้อมมั้ยเนี่ยครับ
โอ้เลี้ยงอยู่
โอ้เพิ่นเลี้ยงปลาพร้อมนะครับ
ป่าป่าธรรมชาติ
ปลาธรรมชาตินะครับเพิ่นก็เลี้ยงปลาธรรมชาติไว้นำ
เฮ็ดหม้องนั่ง
นี่ครับไอ้เพิ่นเฮ็ดหม่องนั่งนะครับ ใส่ชีวิตอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะไอ้จ้อยเนาะ นี่ครับ
ชีวิตชาวนา
ครับเพิ่นอยู่แบบเรียบง่ายนะครับอยู่แบบบรรยากาศนะครับ ง่ายๆนี่ครับไอ้เพิ่นก็เฮ็ดกระต๊อบอยู่จังซี่แหละครับ แต่เพิ่นก็ อันนี้เพิ่นแบบอยู่แบบอ่าแบบว่าคันยามฝนนั่นเพิ่นก็เข้าไปอยู่ในบ้านนะครับมันจะมี มีบ้านนี่อยู่นะครับ บ้านนั้น แม่เพิ่นนะครับ อันนี้ยามมื้อเว้นยามอะไรเพิ่นก็ใส่ชีวิตอยู่จังซี่นะครับ เพิ่นว่าบรรยากาศมันดี <laughs> บรรยากาศดีบ่ไอ้จ้อยอยู่จังซี่
บรรยากาศดีบรรยากาศเย็นดี
บรรยากาศเย็นดีสุขภาพก็ดีบ่ครับ
สุขภาพก็ดี
อืม
สดชื่น
สดชื่นดีเนาะ
อืม
อันนี้ไอ้เพิ่นก็เฮ็ดเตียงไว้นั่งกันนอนเล่นไว้นั่งกินข้าว
เออนั่ง นั่งกินข้าว
นะครับไอ้เพิ่นก็ ขุดขุมแล้วครับนี่ครับ ขุดหลุมแล้วเพิ่นจะเฮ็ดไอ้ ฝังฝังเสาลงอีกมั้งนะครับ
ฟังเสานะครับเฮ็ดหลังคาเนี่ย
โอ้เฮ็ดใส่หลังคาพร้อมเนาะ
ใส่หลังคา
โอ้เฮ็ดหลังคากันแดดกันฝนพร้อมนะครับ นะครับพ่อก็ตัดหญ้าอยู่พุ่นนะครับเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวก็สิ ตัดเสร็จแล้วบ่าวเบี้ยวก็สิเก็บหญ้าขึ้นรถเนาะครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกใส่พ่อนะครับมาตัดหญ้าใส่พ่อ นะครับตัดหญ้าเสร็จก็สิได้ไป ตั้งเครื่องสูบน้ำใส่เขานะครับสูบน้ำใส่เขา อยู่น้ำปังหมดแล้วครับพี่น้อง
ครับบ่าวเบี้ยวเริ่มหอบอีกแล้วครับพี่น้อง ตัดนี้แล้วก็พอแล้วครับบัดพี่น้องแดดออกมาแล้วสวยแล้ว ฮ้อนแล้วครับพี่น้อง <laughs> แดดฮ้อนแล้วครับ เสียงน้ำไหลครับ น้ำมันเปล่งน้ำใส่น้าเพิ่น <laughs> ขนาดบ่มีบ่มีบ่มีฤดูแล้งฤดูฝนแล้วครับซ้ำกันแล้วขนาดฤดูแล้งน้ำไหลสดๆอยู่ครับพี่น้อง นะครับเป็นเห็ดหน้าปังครับ ครับ บ่าวเบี้ยวครับ บ่าวเบี้ยวแบกให้ครับพี่น้องผมตัดพอตัดและให้บ่าวเบี้ยวแบก เลยแล้วหอมเนี่ยแล้วหนัก <laughs> ใส่งานบ่าวเบี้ยวจังไดครับมื้อนี้พี่น้อง <laughs> มาเลย มาแล้ว เลยเลย <laughs> ขึ้นนี่มากเลย อึบ นะครับ บ่าวเบี้ยวแบก พอเป็นตากล้อง ยืนอยู่ห่มอย่างน้อยครับพี่น้อง <laughs> ไปบ่าวเบี้ยวเราลุยมือ <laughs> เรามาลุยหญ้าซอยครับ <laughs>
เห็นรถพอดีป่ะเนี่ยพ่อ
เออก็สิซูสีเห็นละ <laughs> ก็สิเต็มนี่ก็พอดีละครับ บาย เต็มมาเนาะบัดเนาะ <laughs> ส่งใหม่ให้หน่อยยาก <laughs> ครับไปแล้วครับ ครับพี่น้องเที่ยวสุดท้ายแล้วครับพี่น้องหอบสุดท้ายแล้ว <laughs> เอาโยนขึ้นเลย มาบ่าวเบี้ยวโยนขึ้นได้บ่ครับ <laughs> โยนขึ้นไปเลย เออ <laughs> หนึ่งสองเออ ไหลจบเจ้าครับพี่น้อง เอ้ย
ไปครับไปไหน
ไป ครับเอาไปหญ้าให้งัวกันครับ
ไปครับวันนี้ เต็มรถมอกแล้วครับ พอแล้วนะครับโอ้ พอค่าแรงแล้วครับวันนี้ โอ้ย ไปครับ เดี๋ยวแบบงานลงนะครับ
ครับหญ้าลงแล้วครับบัด
ครับไปงานกินนะครับเอาไว้อันเดียวพ่อ
นี่ละยายเป็นนองเป็นนองไปเออวางละเออ อันนี้ก็วางยานั่นไป มันจะมันหยาดกันมันซ้นกัน อืม เมื่อยครับพี่น้อง ยานี่ง่วงนี่เมื่อยเมื่อย เลย ไปหัน เออ ไอออกสีไกลๆกันค่อยบ่ นั่นกันค่อยบ่ซ้นกัน นะครับบ้าเบี้ยวลงพร้อมครับ เอาขึ้นแล้วต้องเอาลงครับ นี่ มุมนี้น้ำ ไกลๆกัน ซ้นกัน นะครับแล้วก็ ปล่อยงัวลงมาเดินนี่ครับพี่น้องมากินหญ้าอยู่นี่บัด ครับพี่น้อง
ไปอันนี้มาพ่อ
นี่ละเออทางนี้ เดี๋ยวเลื่อนเดินหน้ารถไถอีกหน่อยกันเหมือนโค้งอย่างนั้นไป
ไปเลยไปเลย
ขึ้นเกียร์ไว้เขาติดไง ขึ้นตัวนี้ขึ้นไว้ ขึ้นเกียร์ตัวนี้วะตัวนี้เออขึ้นไปเออติดเลยไป
ตัวนี้มา
นะครับบ้าเบี้ยวติด มึงติดเครื่องได้ป่ะครับพี่น้อง เออได้เยอะครับ อ่าเดินหน้าไว้ตรงไปเลยตรงไปผ่อนตรงไหนผ่อนตรงก่อน ผ่อนลงไหนก่อน เออเอาเข้าเกียร์เลย โอเค ไป ไว้เลย ไว้เลยไว้เลย ไปอีก พอ พอแล้วครับพอเดี๋ยวจับรถเรือนรถไถไปพอแล้ว เออลงใหญ่ๆกันเลยบัด นะครับอ๋อมึงใหญ่ๆไปครับ โอเค มุมนั้นกองนึงมุมนั้นบัด ครับไก่เบิดแล้วครับ พุ่นเด้อมุมนั้นเด้อพุ่น นับไปพุ่นไปไปอีกอีกอีก เอาละ อือ พุ่นมันโน่นนั่นพุ่นมัน <laughs> เมื่อยแล้วป้าเบียวหันใจโฟโฟแล้วครับ <laughs> อ้าย <laughs> เออ <laughs> ครับพี่น้องสิเพิ่นแล้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาเบียวตอมตอมไปกันครับถ่ายรถอีม็อก เดี๋ยวเราค่อยปล่อยงวกมากินครับ อ่าตอมมันจะเราค่อยบ่เหี่ยว
ลอยครับ
<laughs> ครับแล้วเราครับมื้อนี้ครับ
วันละร้อนฮะ นั่นแหละครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มาใส่พ่อตัดหญ้านะครับ
ครับ
มาใส่เวียกพ่อน้ำนะครับตัดหญ้าให้งัวนะครับช่วงนี้ บ่มีพื้นที่ให้งัวหลายนะครับ เอาละครับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับยังไงก็ฝากพี่น้องไว้นำด้วยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ <laughs> คลิปนี้ลาพี่น้องส่ำนี้นะครับสวัสดีคร
เมื่อยครับ ครัับสวัสดีครับ
บ